ประกาศให้โลกรู้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ทูตจีนลั่นความเป็นเจ้าของสนามบินนานาชาติเตโช ทำเขมรเสียค่าโง่กันทั้งประเทศค่ะ หลังจากที่กัมพูชาแห่เฉลิมฉลอง เจ็ด วัน เจ็ด คืนในการเปิดสนามบินแห่งใหม่ท่าอากาศยานนานาชาติเตโช หรือว่าชื่อย่อ เค ที ไอ อย่างเป็นทางการในจังหวัดกันดาร การเปิดตัวเมื่อวันที่ เก้า กันยายนถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญระดับประเทศ แต่ว่าในข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือสนามบินแห่งนี้เกิดขึ้นจากการกู้หนี้ยืมสินจากจีนมหาศาล และภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว ปักกิ่งจะควบคุมท่าอากาศยานเตโชเป็นเวลาอย่างน้อยๆ ห้าสิบ ปีค่ะ ด้านฮุนเซนเองนะคะ ก็อดที่จะโม้ไม่ได้ว่ายกย่องสนามบินแห่งใหม่บน เฟซบุ๊ก ว่าเป็นประตูแห่งใหม่สู่โลกกว้างของกัมพูชา เขาบอกว่ามันจะมาแทนที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญ และกลายมาเป็นศูนย์กลางการบินกลางสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในอนาคต ซึ่งคำกล่าวอ้างของฮุนเซนมีขึ้น แม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ทางธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชาลงจาก หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ซึ่งฮุนเซนนะคะก็ยังให้คำจำกัดเกี่ยวกับการบินว่าเป็นหนทางที่สำคัญสำหรับเชื่อมโยงการท่องเที่ยว ธุรกิจการทูตและภารกิจอเนกประสงค์ เรียกมันว่าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจและการลงทุน นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังบอกเพิ่มเติมว่ากัมพูชากระตือรือร้นขยายโครงสร้างพื้นฐานด้านการบินเพื่อรองรับอุปสงค์ด้านการเดินทางที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเสริมการเชื่อมโยงกับนานาชาติค่ะซึ่งต้องบอกว่าสนามบินแห่งนี้ได้รับการพัฒนาภายใต้สัญญาสร้างดำเนินการโอน บี โอ ที โดย โอ ซี ไอ ซี ที่มีผิงเคียบซีค่ะ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของภายใต้ความร่วมมือกับธนาคารพัฒนาแห่งประเทศจีนหรือว่า ซี ดี บี นั่นเอง ล่าสุดนะคะเรียกว่าทำเอาเขมรเสียค่าโง่ไปทั้งประเทศอีกแล้วค่ะ เมื่อทางทูตจีนประกาศความเป็นเจ้าของสนามบินเตโชให้โลกรับรู้ด้วยตัวเองไปเลยค่ะ งานนี้ต้องบอกว่ามันคือสนามบินจีนชัดๆ เป็นการทำคลิปเชิญชวนคนจีนเนี่ยเดินทางเข้ามาอยู่อาศัยมาลงทุนในเขมรนะคะ เรียกว่าจีนจะเข้ามาจับจองในประเทศเขมรแล้ว ฝังรากกันไปแล้ว เอ้าทางกัมพูชาจะทำยังไงล่ะทีนี้ ไปดูคลิปนี้กันหน่อยเลยค่ะคุณผู้ชม
德崇国际机场已经正式启用了，新机场很壮观，风格既传统又现代，充分体现了柬埔寨的发展活力和高棉文化的独特魅力，代表了柬埔寨最新发展成就。德崇国际机场启用后，接待的首个航班搭载的是中国游客。中国各大航空公司都开通了到金边的直达航班，反映出中柬两国人文交往非常紧密。新机场中文标识随处可见，对中国游客很方便。相信中国游客来到这里，既会有全新的感受，也能找到宾至如归的感觉。
我谨代表德崇国际机场管理当局，热烈欢迎中国来的旅客到这里旅游、经商、投资，共同发展柬埔寨的经济。
ไม่เพียงแค่สนามบินเท่านั้นที่เป็นของจีนนะคะ แต่ว่าทูตจีนคนดังกล่าวค่ะ ยังได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก อีกด้วยว่าความร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐานระหว่างจีนกัมพูชายังคืบหน้าต่อไปณสิ้นเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ความคืบหน้าโครงการสะพานข้ามแม่น้ำบาสัก และถนนเชื่อมต่อเดินหน้าเร็วก่อนกำหนด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โครงการก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบแปด หลังจากเริ่มงานแล้วจะช่วยลดการจราจรติดขัดในพนมเปญและปรับปรุงเครือข่ายโทรคมนาคม และประสิทธิภาพการขนส่งค่ะก็เรียกว่าเป็นของจีนทุกอย่างไปเลยนะคะ ติดหนี้หัวโตจนใช้ไม่หมด อนาคตเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากัมพูชาจะกลายเป็นประเทศจีนหรือเปล่านะคะ